ย้อนตำนานคิโยชิ คิมูระราชาแห่งปลาทูน่าผู้เปลี่ยนโจรสลัดโซมาเลียให้เป็นคู่ค้าสร้างโอกาสแบบ win-win แก่ทุกฝ่าย Y WORLD ในยุคแห่งศตวรรษที่ 21 นะคะ ชื่อของกลุ่มโจรสลัดโซมาเลีย โดยเฉพาะช่วงปี 2548 ถึง 2550 ถือว่าโด่งดังอย่างมากกับปฏิบัติการนอกชายฝั่งโซมาเลีย ที่ไม่ได้มีเป้าหมายเหมือนลูฟี่ในวันพีซแต่เป็นการปล้นเรือสินค้าบริเวณอ่าวเอเดนทางตอนเหนือของโซมาเลียโดยเป็นเส้นทางสู่คลองสุเอซที่ตัดเชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดียและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเป็นเส้นทางการเดินเรือที่มีเรือสัญจรไปมาพลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ไม่เฉพาะเรือสินค้าพาณิชย์ของนานาประเทศ ซึ่งในนั้นก็รวมถึงไทยแต่เรือของโครงการอาหารโลกในสังกัดของสหประชาชาติ ซึ่งใช้ในการขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปช่วยเหลือชาวโซมาเลียเองก็ยังตกเป็นเป้า เรียกว่าพฤติกรรมจี้ปล้นของโจรสลัดโซมาเลียนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับกิจการเดินเรือพาณิชย์เป็นมูลค่ามหาศาล ซึ่งจากข้อมูลพบว่าเรือสินค้าที่ถูกโจรสลัดโซมาเลียเข้ายึด จะต้องเสียค่าไถ่เรือ ไถ่ตัวลูกเรือ หรือไถ่สินค้าบนเรือโดยเฉลี่ยเป็นมูลค่าสูงถึงลำละราว 1,561 ล้านบาทกันเลยทีเดียวแน่นอนว่าการแก้ปัญหาความอหังการของโจรสลัดโซมาเลียนี้ก็หนีไม่พ้นการใช้ขุมกำลังของเหล่าประเทศมหาอำนาจและ UN ซึ่งมีการร่วมกันส่งทหารเรือเพื่อเข้าจัดการ รวมถึงธุรกิจเดินเรือเองก็ต้องจ้างธุรกิจคุ้มกันเรือแบบติดอาวุธทำให้เสียงบประมาณไปแบบเปล่าเกือบ 8,000 ล้านบาทต่อปี แต่ทั้งหมดนี้ก็เหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะเมื่อใดก็ตามที่สบโอกาสเหล่าโจรสลัดโซมาเลียก็พร้อมที่จะก่อเหตุได้ทุกเมื่อจนกระทั่งโลกได้พบวิธีแก้ปัญหาโจรสลัดโซมาเลียที่น่าเหลือเชื่อ ซึ่งวิธีนี้ไม่ต้องใช้อาวุธไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ แถมยังได้ประโยชน์กันแบบ win-win ด้วย วิธีการนี้ถูกคิดค้นโดยนักธุรกิจอย่างคุณคิโยชิ คิมูระ เจ้าของ chain ร้านซูชิรายใหญ่อันดับต้นๆของญี่ปุ่น อย่างซูชิซันไมคุณคิโยชิ คิมูระใช้วิธีอะไร และทำไมต้องเป็นโจรสลัดโซมาเลีย คิโยชิ คิมูระเป็นที่รู้จักในฐานะราชาปลาทูน่า โดยเขามีชื่อจากการสร้างสถิติประมูลปลาทูน่าครีบน้ำเงิน1ตัวที่แพงที่สุดในโลกเมื่อปี 2019 ในราคาสูงถึง 116 ล้านบาท นอกจากนี้เขายังมักจะสร้างสถิติการประมูลปลาทูน่าที่แพงที่สุดในแต่ละปีมาแล้วหลายครั้ง อย่างเช่นในปี 2020 กับการประมูลปลาทูน่าครีบน้ำเงิน1ตัวไปในราคา 67 ล้านบาท ซึ่งการประมูลราคาปลาทูน่าที่สูงจนน่าประหลาดใจนี้ กลายเป็นกลยุทธ์การตลาดชั้นดีให้กับธุรกิจของเขา นั่นก็คือซูชิซันไมร้านซูชิที่มีสาขามากกว่า 50 แห่ง พร้อมยอดขายระดับ 5,000 ล้านบาทต่อปีอ่ะแล้วแถมอีกนิดนะคะ เขายังเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้ตลาดปลาซึกิจิที่เคยซบเซากลายเป็นตลาดปลาและสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังสุดๆในโลกแห่งหนึ่ง ทีนี้นะคะข้ามเรื่องความสำเร็จทางธุรกิจของคิโยชิ แล้วมาดูตำนานอีกบทกับการแก้ปัญหาโจรสลัดโซมาเลียของเขากันดีกว่าโดยคุณคิโยชินะคะได้ใช้วิธีจ้างโจรสลัดโซมาเลียมาจับปลาทูน่าเพื่อป้อนวัตถุดิบให้ธุรกิจของเขา ส่วนเหตุที่ทำเช่นนี้ เพราะคุณคิโยชิรู้ต้นตอปัญหาโจรสลัดโซมาเลีย ว่าเกิดขึ้นจากสงครามความขัดแย้งระหว่างชนกลุ่มต่างๆ ในประเทศ ซึ่งทุกกลุ่มต่างก็พยายามที่จะแย่งชิงอำนาจขึ้นมาปกครองประเทศ จนทำให้ประเทศแห่งนี้กลายเป็นรัฐที่ขาดประสิทธิภาพในการควบคุมความสงบ และการบริหารจัดการประเทศจนไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ หรือก็คือบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปนั่นเอง และนั่นก็ทำให้ประเทศเข้าสู่สภาพของความยากจน และไม่เหลือหนทางทำมาหากินอะไรให้พวกเขามากนัก ทางเลือกในการเป็นโจรสลัดจึงกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำ ดังนั้นในปี 2011 คุณคิโยชิจึงได้เข้ามาหยิบยื่นโอกาสกลับใจให้โจรสลัดโซมาเลีย ด้วยการใช้ทักษะเดินเรือที่พวกโจรสลัดมีมาเปลี่ยนเป็นการจับปลาทูน่าให้เขา โดยเขาได้เดินทางไปเจรจากับโจรสลัดโซมาเลียด้วยตัวเอง พร้อมสนับสนุนเรือประมงที่ทันสมัย และสอนวิธีการจับปลาอย่างมีประสิทธิภาพ ไปจนถึงวิธีรักษาความสดของปลา หลังจากนั้นเขาก็จะรับซื้อปลาทูน่าในราคาที่ยุติธรรม นอกจากนี้เขายังช่วยสนับสนุนให้โซมาเลียได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก IOTC หรือภาคีคณะกรรมาธิการปลาทูน่าแห่งมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีหน้าที่จัดการทรัพยากรพวกปลาทูน่าในบริเวณมหาสมุทรอินเดียด้วย และนี่ก็ทำให้ปัญหาโจรสลัดโซมาเลียค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าแผนที่ท้องทะเล อย่างไรเสียคุณคิโยชิเคยบอกว่าทั้งหมดที่เขาทำลงไปนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อโลกสักเท่าไหร่หรอก เพราะก่อนที่เขาจะมาเป็นนักหาปลา เคยเป็นนักบินประจำการของกองทหารญี่ปุ่นมาก่อนถึง 5 ปี เลยมีความรู้เรื่องโซมาเลียอยู่บ้าง และพอมาทำธุรกิจด้านนี้ก็ได้รู้ด้วยว่าปลาทูน่าครีบเหลือง มันไปอยู่ตรงชายฝั่งโซมาเลียเสียเยอะ เขาเลยคิดว่าเอาวะ ถึงเวลาที่เราจะทวงปลาจากโจรสลัดแล้ว อย่างไรเสียก็ต้องยอมรับว่าไอเดียของคุณคิโยชิ สร้างผลลัพธ์อันดีแบบ win-win ต่อทุกฝ่าย เพราะตัวเขาก็ได้วัตถุดิบไปขายในร้านของตัวเอง ส่วนโจรสลัดก็ได้โอกาสทำมาหากิน แบบไม่ต้องไปปล้นจี้ใคร ซึ่งเรื่องนี้อาจทำให้เราต้องกลับมาคิดใหม่ว่า ในบางครั้งปัญหาที่ทุกคนคิดว่ามันไม่มีทางแก้ไขได้ หรือจริงๆแล้วเราอาจจะแค่ยังคิดวิธีไม่ออกนั่นเองค่ะ
Y WORLD.